หลังการตัดแต่งกิ่ง จะเปิดน้ำหรือใส่ปุ๋ย ดีหรือไม่ดีคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพบกับ EP นี้นะครับสำหรับท่านที่ปลูกองุ่นแล้วแล้วก็ทำการพุนนะครับหลังจากพุนแล้วเราควรจะใส่ปุ๋ย และเปิดน้ำได้เลยหรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับท่านที่ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับจะใส่ปุ๋ยเลยหรือไม่ไหมนะครับหรือจะเปิดน้ำหรือยังไม่เปิดน้ำเปิดน้ำมากน้ำน้อยนะครับคลิปนี้นะครับ มีคำตอบให้สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกองุ่นนะครับแล้วมีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงนี้นะครับไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเรา นะครับจะมาอยู่ในแปลงที่เราเห็นก็คือจะเป็นแปลงไวท์เฮาส์นะครับจะเป็นองุ่นปลูกแบบเป็นบ้านแบบนี้นะครับ คือจะเป็นลักษณะคือเป็นร้านรับรองลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นคือผมจึงเอา EP เนี้ยให้กับเพื่อนๆที่ปลูกองุ่นอยู่นะครับว่าหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยมีคำถามเข้ามาในเพจ เยอะเลยนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยเนี่ยถามเยอะมากว่าหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้ว เราควรจะเปิดน้ำเท่าไหร่นะครับจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ อยู่ในช่วงจังหวะแบบนี้หรือมีคำถามแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับเราเพื่อจะไปปรับใช้ในพื้นที่ของเรานะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง คำนึงถึงในการจะเปิดน้ำหรือใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับให้เราย้อนกลับไปดูก่อนว่าก่อนที่เราจะทำการตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะครับ เรา คำนึงถึงอย่างแรกคือเราใส่ปุ๋ยอะไรมาก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ส่วนที่2ก็คืออากาศในฤดูนั้นนะครับเป็นฤดูไหนนะครับเช่นฤดูฝนไหมหรือว่า ฤดูร้อนหรือฤดูหนาวนะครับเป็นองค์ประกอบให้กับเราในการตัดสินใจใส่นะครับทีนี้เราไปกันที่ปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราใส่ ทางดินและทางใบสะสมมาดีนะครับ หลังจากเราตัดแต่งกิ่งแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ ถ้าเรามีการสะสมมาดีนะครับอย่างแรกก่อนเรากลับไปดูตรงนั้นก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเรา สะสมอาหารทั้งทางดินทางใบมาไม่ดีนะครับอาจจะต้องมีความจำเป็นต้องใส่ นะครับเพราะฉะนั้นคือให้เราคำนึงอย่างแรกคือส่วนตรงนี้ก่อนนะครับส่วนที่2นะครับก็คือ ในฤดูกาลที่ปกติเช่นฤดูร้อนหรือฤดูหนาวเนี่ย การผันผวนของเรื่องธาตุอาหารในต้นจังหวะที่เราพุนกิ่งเนี่ยจะน้อยนะครับคือค่า C ratio เนี่ยมันตัวที่จะออกดอกก็คือตัว C เนี่ย มันมีมากอยู่นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราพุนแล้วนะครับ เกิดเรื่องของฝนตกฟ้าปิดนะครับหรืออยู่ช่วงฤดูฝนแบบนี้มีโอกาสที่จะทำให้ค่าอาหารในต้นเปลี่ยนแล้วอาจจะไม่ได้ดอก เพราะฉะนั้นคือการเติมปุ๋ยตรงนี้ก็อาจจะมีความสำคัญอยู่ที่สถานการณ์ในแต่ละช่วงของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ ถ้าอยู่ในแปลงแบบนี้ที่เห็นตรงนี้คือจะเป็นแปลงที่ ผมได้ทำการพุนนะครับ โดยการพุนเพื่อเลี้ยงกิ่งธรรมดาเฉยๆนะครับอาจจะมีดอกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้หลังจากพุนไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ถือหลักโดยการที่ถ้าไม่มีดอก ผมก็แค่บำรุง ยอดที่แตกมาใหม่ นะครับธรรมดาเฉยเพราะฉะนั้นคือการให้ปุ๋ยนะครับก็คำนึงถึงเรื่องที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้ อาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้ครับโดยหลักพื้นฐานจะเป็น15 15 3ตัวก็ได้16 3ตัวก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันเนาะ ส่วนที่ต่อมาก็คือในเรื่องของการให้น้ำครับน้ำ มีความสำคัญต่อการแทงยอดเหมือนกันเพราะน้ำจะเป็นตัวทำให้การขับเคลื่อนธาตุอาหารจากดินแบบนี้นะครับแล้วดึงขึ้นต้นแล้วก็ไป ตามยอดตาม ตาองุ่นกิ่งองุ่นนะครับเพราะฉะนั้นคือ การให้น้ำตรงนี้สำคัญแต่จะให้เท่าไหร่นะครับทีนี้การให้เท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงอากาศเหมือนกันถ้าอากาศมันชื้นเราควรจะให้น้อยหน่อยนึงให้น้อยจากตรงไหนทีนี้มันพูดยากใช่ไหมฮะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือ อาจจะอิงจากว่าเราเคยให้น้ำสูงสุดเนี่ย จะเป็นหัวผีเสื้อสปริงเกอร์ไม่เกี่ยวนะ ให้เราลดลงมาเหลือประมาณสัก 50% นะครับหรือ 40% ก็ได้ครั้งแรกขึ้นน้ำเลยครับหรือถ้าเป็นหน้าร้อนก็ขึ้นเต็มที่เลยก็ได้เพราะว่าขึ้นยังไงไนโตรเจนมันก็ไม่เกินแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าหน้าฝนเราก็ให้น้ำสัก 50% จากที่เราเคยให้เยอะก่อนให้ดินพอให้ชื้นแบบนี้ครับให้ดินพอเปียกแบบนี้นะครับพอหมาดๆเดี๋ยวให้มีการแทงรากใหม่ ดึงอาหารไปใช้ได้แต่ไม่ต้องแฉะชุ่มจนเกินไปนะครับเอาแค่พอเปียก นะครับเพื่อจะส่งเสริมให้การแตกยอดข้างบนเนี่ยเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือการให้น้ำนะครับก็ต้องสอดคล้องกับปุ๋ยเหมือนที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ การให้น้ำอย่าให้น้ำเยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าการให้น้ำเยอะจนเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้ความเข้มข้นของอาหารที่อยู่ในสะสมในต้นน่ะ อาจจะมีผลเรื่องของการเจือจางได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือให้คำนึง2เรื่องนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับ ปัจจัยต่อมาก็คือ เรื่องของสภาพอากาศที่ผมพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นคือเราต้องเอาเรื่องของการเดินปุ๋ย นะครับอากาศ มาเฉลี่ยแล้วก็อาหารที่เราสะสมในต้นตั้งแต่แรกมาเนี่ยเฉลี่ยกันดูว่ามันมีความเหมาะสมที่จะใส่หรือไม่ใส่นะครับทีนี้หลังจากที่เราเปิดน้ำแล้วนะครับ จะเลือกใช้ในการใส่ ช่วงที่เราพุนแล้วก็ใส่ก็ได้หรือ หลังจากที่แตกตาแล้วเป็นแบบนี้เลยแตกตามาสักประมาณสักนิ้ว โดยเฉลี่ยก็นิ้วครึ่งถึง2นิ้วเนี่ยเริ่มเห็นดอก เราก็ใส่ปุ๋ยเปิดน้ำช่วงนั้นดันน้ำไม่เต็มที่เลยก็ทำได้เช่นกันนะครับซึ่งเทคนิคอย่างเงี้ย มันไม่มีสูตรตายตัวแต่ว่านี่เป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่ให้เราเห็นภาพว่า เราอยู่ในจังหวะแบบไหน สถานการณ์แบบไหนฤดูกาลแบบไหนนะครับและต้นหรือยอดที่เราต้องการได้แบบเนี้ยเราต้องการได้ดอกหรือได้ใบเพราะฉะนั้นคือเราเอามาเป็น พื้นฐานในการตัดสินใจเพื่อที่จะให้น้ำมากหรือให้ปุ๋ย หลังจากพุนแล้ว หรือก่อนพุนหรือเห็นดอกแล้วค่อยใส่ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือคลิปนี้นะครับ ก็ให้ข้อมูลประมาณนี้สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยเรื่องของการให้น้ำ จะมากเท่าไหร่นะครับหรือจะให้ปุ๋ยเลยดีไหมให้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับทีนี้ แต่ละท่านลองกลับไปนะครับดูว่าอยู่ในช่วงไหนนะครับแล้วพยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปสำหรับการ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกองุ่นในแต่ละเทคนิคที่หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาหรือว่ายังคิด ไม่ตกว่าควรจะ ไป1หรือไป2หรือไปซ้ายไปขวาดีนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวพบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ